เอาละครับทุกคนวันนี้ผมจะมา ทำเล่นสกิล double touch ทั้งเกมนะทุกคน ก็ตัวที่ผมจัดก็จะมี double touch ทุกตัวนะนี่ ไม่ใช่ประตูโกผมก็ มีสกิล double touch นะ นี่นะเดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อนี่ กูตัวผมมี double touch นะ ผมจะเล่น double touch ทั้งเกมและ ทุกตัวของผม มี double touch หมด กองล่างผมก็มีนะนี่สำรองผม ผมจะมาลองเล่น double touch ทั้งเกมให้ทุกคนดูนะว่ามันจะ เป็นยังไงมันจะปั่นประสาทคู่ต่อสู้ ดีไหม งั้นเราไปชมกันในเกมเลยดีกว่าครับ มานะทุกคน เรายังอยู่ในเกมไปเรียบร้อยนะ ปุ๊บไปดิโอ้โหไม่ได้ว่ะ อุ้ยอุ้ย ชิปสวยไป ไปดีมา double touch ไปดี double touch ไปดี double touch ไปดี ยิงไปดีโอ้โหทุกคน เป็นยังไง กับสกิล double touch ผม ผมจะ double touch ทั้งเกมเลยนะ มันจะ น่าจะปั่นประสาทคู่ต่อสู้ได้ดี ผมว่านะ อืมเมสซี่ผมกระโดดมง เขาส่องไปเลย อืม อืม ใจหยอดล่างมาหน่อยวะ เดี๋ยวนี้ลองผม double touch เว้ย อยากให้ผมได้ double touch ละกัน ทุกคนมี double touch หมด เป็นสกิลที่ ต้องมีอ่ะ คือถ้าตัวไหนไม่มี double touch นี้ ผมไม่ค่อยชอบเล่นนะ นี่ดูกูตัวผมนะ นี่ <laughs> กูตัวผม double touch วะ เกือบพลาดเลยสัส โอ้ย โอ้โหทุกคน พลาดวะ เฮ้ยเหี้ยมัน double touch ล่อผม โอ้เมสซี่มันล่อผมวะ ทำช่องไปดิ ขวาหลุดอืมไม่ได้วะ สวยกิมอนโด กิมอนโดก็มี double touch ด้วยโอ้โห ไม่ผ่านวะ มา ดีอาร์ผมมาแล้ว ดีอาร์ผมโอ้โห มันพลาดได้ไงวะ เฮ้ย เฮ้ยยังไงได้ดิ โอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ยได้อยู่ ไป ไปดิ สวย โยนเลยนะ Double touch อืม ไม่ผ่านว่ะทุกคน
There's a beautiful simplicity about this contest. Willing running
มันต้องค่อยๆเล่นนะผมว่า
dogged defense on the other.
เฮ้ย อย่าปล่อยบอลล็อกอีก
Oh, well played,
นี่ไง
sorted out.
กองล่างผมก็ double touch ได้นะ ไกลไหมโอ้โหทุกคน
That is a
คิดว่าเข้าไปแล้วนะ
but it was always just
โอ้ฟอร์เรนเวทผมเอาเรื่องจาก
Like he's annoyed with
ร้อยสามสิบล้านปอนด์นี่
do an awful lot
ไม่ไม่เสียดายตังค์นะทุกคน ถือว่าโหดใช้ได้ ในเกมก็ค่อนข้างโหดเลยนะ แต่ชีวิตจริงไม่รู้ว่าจะเมื่อในเกมหรือเปล่า
Portugal really should be
เฮ้ยไม่เวลาหมดไววะ
run out now and, and go again second.
Double touch อุ้ยมุนตัวนี่วะ สวย โอ้โห เขาซ่องว่ะ
Well, the defence
เฮ้ยได้อยู่
came out on top, but they were certainly tested.
ออกปีก อืมทุกคน ไอ้เหี้ยผมกดผิดว่ะ ผมไปกด fake shot ทำไมวะ เอ้ยเสียดายว่ะ
Corner number
กด fake shot อีก เดี๋ยวเลียดไป
Shoots!
โอ้โหเบาไปหน่อย
Milan are looking to go forward now.
ไม่ได้ว่ะ
Koundé
ผมว่า
to Messi.
มันเริ่มทำแม่งทำแม่งแล้วทุกคน
Pedri.
เฮ้ยอุ้ย โยกลอกแล้ว
Through the middle. It's loose.
ทันอยู่ทันอยู่โอ้โหทุกคน กรรมการแม่ไม่ให้เวลาผมเลยอะ
Is done.
บอลก็อยู่หน้าประตูโกลมันไม่น่าเป้าเลย
One goal so far.
โอเคผมเปลี่ยนตัวแล้วทุกคน
Competitive
เนย์มาร์วะ
throughout.
แล้วก็
Any opinion you'd like to
มาโลน่าวะ
first half?
เอ็มบัปเป้
Seeing another
เอ็มบัปเป้นะ
in this game
มาโลน่า
Response in the second half.
ก็จูด
Portugal come off having scored the only goal of
จูดมา ซ้ายมันจะเปลี่ยนเลยแล้วกันนะ
It's been tight,
เป็นคอนเซียเสาแล้วกัน
exciting, and there is certainly
จะได้ไม่เสียเวลาเรา จะได้เล่นทุกคนแบบ เต็มเม็ดเต็มหน่วยหน่อย
going for the second half.
เฮ้ยมันแทงนะ กูเลยแทงมึงไอ้ควาย
I would exercise some caution, Peter.
มาดิ มาดิ
Wouldn't want to leave yourself
กระชากไปดิ โอ้โหทุกคน นี่มาผมหลังหัก โอ้โหไม่ได้แดงไว้เลย
Final warning, still no card.
ใช่ไม่ได้แดงไปแดงนะไงวะทุกคน
But the,
ใช่มันเข้าร่างผมเต็มๆเลยนะเมื่อกี้
made him feel a tad uncomfortable.
สายสังหารดิ
Like a more than decent chance to
โอ้โหชนเสาทุกคน เอ๊ะกิมันโด เออสวย โอ้เจ้าบอลยาวหน่อย เฮ้ยชนชนคานเนาะเมื่อกี้แม่งน่าเสียดายจัด
There's some great running on show here, but ultimately there was no way through.
อืม Double touch สับโอ้โหทุกคน โคตรสวยครับ โอ้ double touch แล้วยิงนะ มันเป็นสูตร ที่ใครๆเขาก็ทำกันนะ เป็นสูตร basic อะเออ แต่ว่าโหดมาก ถ้าเล่น double touch เป็นจะโหดผมแนะนำเลยให้ไปฝึกเล่นท่ากัน เพราะมันมีประโยชน์มาก skill เนี่ย โดยเฉพาะตัวที่พลิ้วๆอะ ที่ค่า balance มันเยอะๆนะ มันจะ skill double touch ได้พลิ้วมากขึ้น นี่ไง เห็นช่อง โอ้โหทุกคน มันไม่อัพรอเลยวะ ทันทัน เจ้าผมก็เอาเรื่องอยู่นะอุ้ย เฮ้ยมันออกมันออก มันออกปีก เขาสองเว้ย ทำช่องไปโอ้โห เฮ้ยทันทัน นี่มาผมสับหลอก นี่มาผมฟิบแฟบ นี่มาผมนี่มาโอ้โหทุกคน เป็นยังไงครับ โอ้เนย์มาร์ผมแม่งโหดจริงไอ้เหี้ย ลอกซ้ำมาทุกคน โคตรโหด ผิวมากเลยมาร่างเนี่ย เป็นร่างวัยหนุ่มนะ ออกอีก ไอ้ผมยังไม่เห็นมาโดน่าเลยวะ มาโดน่าอ๋ออยู่นี่นี่ นี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผิวมากครับทุกคน มาโดน่าเนี่ย ผิวผมว่าผิวกว่าเมสซี่อีกนะ ส่วนตัว มันแบบว่ามันไปกับบอลได้ดีอะ เอาเอาแล้วยังไงเนี่ย โหโรนลโด อืม กูมาแล้วกูมาแล้ว แทงไปดิ ไม่ทันว่ะ มาโดน่าผมเร็วไม่พอว่ะทุกคน เสียงผมแหบมาทุกคนเลย ผมเบื่อเสียงตัวเองที่บ้านเลย อีกอื้อหือทันไม่ทัน ช้าไปนิด double touch โอ้โห สวยมากจังหวะนี้ทุกคน double touch แล้วปั่น สูตรที่โหดมาก ใครยังเล่น double touch ไม่เป็นผม แนะนำให้ไปฝึกใช้กันนะ อันนี้ผมเล่นกับบอทนะบอกก่อน เป็นบอทในโหมด Division นะเออ เดี๋ยวทุกคนจะหาผม เล่นกับบอทกีกอก มันไม่กีกอกนะ บอท Division เนี่ยถือว่าโหดเลยนะทุกคน อะไรยังไงเนี่ย จบ
Seems to have them always thinking about the next goal.
เนย์มา
When's the next goal coming?
กระชากดิ
They're such an entertaining watch.
อุ้ยเอา เนย์มาผมไม่อยู่วะ
And that's gone loose.
เอาเนย์มาผมไม่อยู่วะ
Showing good feet.
เอาเนย์มาผมไม่อยู่วะอุ้ย
Stood up well in there.
โดนวะทุกคน
Can he spark a counter here?
อี
Just seeing the board now, it's going to be five extra minutes.
กูได้บอล ละ
Neymar.
โอ้โหเนย์มา
Neymar! Oh, it's come loose.
อือจูนผม
Messi.
เชี่ยกดเท้าไหวไปหน่อย
Mbappe.
อุ้ยโอกาสมา
Towards the flank.
โอ้
And we're done.
จังหวะสุดท้ายไม่ได้ว่ะทุกคน
This is a side which is purring, picture perfect, a win they will relish, having
แต่ก็ ยังได้อยู่สี่ ลูกว่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับ
pulverised what was put in front of them.
ทีม double touch ทั้งทีมของผม
It was a pulsating performance.
เป็นยังไงกันบ้างสำหรับเซต
Mbappe taking in the accolades, having been named man of the match,
นี้ ก็ ถือว่าเล่นดีใช้ได้
and deservedly so.
นะ แต่ผมแนะนำว่า
Your final thoughts, Jim?
ต้องกดให้ถูกจังหวะนะ
Portugal definitely impressing me here,
อย่าไปกดมั่วอย่าไป รีบกดนะทุกคน
especially the way that attack clicked.
ถ้าทุกคนบ้าท่าเนี่ยผม
Whether it was link-up play, running in behind,
แนะนำเลย ถ้าเจอคนเล่น match up เป็นเนี่ย
this has just been a great day in the office.
double touch ก็เอาไม่อยู่นะ คือว่าสู้ไม่ได้เลยแพ้ทาง
Thanks to Jim alongside me, and as the fans make their way home, so must we.
match up นี่มันเป็นอะไร ที่แบบโอ้โหใครเจอ
Good evening to you.
คนเล่น match up เป็นนี่ผมบอกเลย double touch นี่สู้ไม่ได้นะเออขอจบแต่เพียงเท่านี้นะ คลิปหน้าใครอยากดูอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะทุกคน สวัสดีครับ